สวัสดีครับ วันนี้ก็ พามาชมแปลงกราฟแก้วมังกรหลายๆสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีเหลือง ครับผม สีเขียวบิวตี้เบอรี่ หลายๆสายพันธุ์เลยครับที่เรากราฟณแปลงนี้ ก็มีประมาณเกือบ หลายหมื่นกิ่งนะครับสำหรับแปลงนี้ แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์แก้วมังกรเหลืองโคลัมเบียแก้วมังกรสีส้มนะครับ พามาชมกันเลย เป็นแปลงกราฟแก้วมังกรสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็กดสั่งซื้อเข้ามานะครับ กิ่งกราฟดียังไงนะครับถามมาเยอะเหลือเกิน ประโยคนี้ถามกันมาเยอะมากนะครับสำหรับกิ่งกราฟดียังไง พามาชมเลยครับ กิ่งกราฟนะครับเขาจะตอสีขาวนะครับที่เราทำก็เป็นตอสีขาวรากจะเดินหากินเก่งทนทานต่อโรคนะครับ ตอสีขาวเนี่ยทนทานสุดแล้วของแก้วมังกรที่ผมทดลองมา หลายๆปีนะครับ แล้วก็ปลูกมาหลายปีเนี่ยสีขาวเนี่ยทนสุดแล้ว แล้วก็ โรคน้อยสุดนะครับ แล้วก็หากินเก่งกิ่งค่อนข้างใหญ่การเจริญเติบโตค่อนข้างดีสุดนะครับสำหรับแก้วมังกรสีขาว เวียดนามนะครับ ส่วนสายพันธุ์เนี่ยที่เราเอามากราฟใส่เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับซึ่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มีข้อด้อยเยอะอยู่ บางสายพันธุ์นะครับอย่างเช่นแก้วมังกรเหลือง เอกวาดอร์ถ้าไม่กราฟเอาไปปลูกเลยเนี่ยแน่นอนครับ การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างช้ากว่าไม่กราฟเพราะว่า แก้วมังกรเหลืองเอกวาดอร์เนี่ยหากิน ไม่เก่งรากไม่ค่อยเดินนะครับการเจริญเติบโตของเขาช้าเมื่อเรากราฟแล้วเราจะได้การเจริญเติบโตของเขาเนี่ยค่อนข้างเร็วขึ้น เกือบ2เท่านะครับทำให้ออกผลภายระยะ8เดือนได้นะครับหลังจากนำไปปลูกนะครับการเจริญเติบโตของเขาค่อนข้างดีนะครับกิ่งค่อนข้างทนทานนะครับหลังกราฟแล้วนะครับผม แล้วก็ ให้ผลที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติที่ไม่กราฟนะครับ เนี่ยครับเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องกราฟ แก้วมังกรสายพันธุ์ที่ เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับสายพันธุ์ที่เราต้องการ มันสามารถเพิ่มขนาดของผลให้ได้นะครับ ถ้าเป็นกิ่งกราฟนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงกราฟแปลงนั้นเป็นแปลงแม่พันธุ์นะครับ ก็ เราชำไว้หลายหมื่นกิ่งนะครับ ล่าสุดนะครับก็จะมี ลูกค้าจองมานะครับ ทั้งในถุงชำนะครับ อันนี้เป็นแก้วมังกรสีเหลืองอิสราเอล ที่จองมาถุงชำก็ประมาณ พันกิ่งเนี่ยครับ ผมก็ทำเป็นถุงชำให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทั้งสีดำสีเหลืองเอกวาดอร์สีเหลืองอิสราเอลนะครับ อันนี้เป็นแปลงชำหลายๆสายพันธุ์ของเรา วันนี้เราก็ทำการถอนนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม